สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับพบกับผมอีกแล้วครับพี่อู๊ดนะฮะวันนี้เรามาที่สวนสัตว์นะครับสวนสัตว์ มาทดสอบไฟกันดีกว่าว่าไฟมันจะร้อนไหมเนี่ยไฟเนี่ย โห นี่เติมถ่านเข้าไปก็ร้อนมากนะครับเราลองทดสอบกับสัตว์ดูสิ มันจะทนไหวไหม โอ้โหวางดูนะครับนี่ เติมเชื้อโอ้ โห ดู เว้ย <laughs> ดูวัวครับ โอ้โห นี่อู้ โอ้ไหวไหมเอ่ยดูนะครับเราดูอาการของมัน ดูเจ้าวัวตัวนี้จะเป็นอะไรไหม โอ้ โอ้โหดูครับดูมันกระโดดครับดู จะทนไหวไหมโอ้โหไฟลุกไหม้วัวครับตอนนี้โอ้โห ดู โอ้ โอ้พระเจ้าช่วยวัวด้วยไฟไหม้โอ้โหจะเป็นวัวหันแล้วครับตอนนี้จากวัวนมจะเป็นวัวหันแล้วโอ้โห เห็นไหมครับแป๊บเดียวเองวัวตายเลยเห็นไหม โอ้โหไฟไหม้ดูสิ โอ้โห ได้เนื้อย่างด้วยโอ้โหเห็นไหมครับ โอ้ โอเค ต่อไป เรามาทดสอบ กรงอื่นบ้างครับ นี่ไงแรด จะเป็นไรไหม ถ้าไฟเผา เอาละนะครับลองทดสอบดูละกัน ฮึบ นี่นะ ถอยหน่อยเสีย ขอเติมเชื้อฟืนหน่อยนะ นี่โอ้โห ตรงนี้อุ๊ยโทษ <laughs> เดี๋ยวก่อนนะครับนี่แล้วก็เติมเชื้อฟืนหน่อยนี่เอาละ ดูแลสิจะทนไหวไหมครับ ดูซิว่ามันจะทนไหวไหม โหจะเป็นแรดหันไหมวันนี้โอ้โหเอาแล้วรู้สึกร้อนอ้าวกระเด็นออกมาซะก่อนโอ้โห <laughs> มันร้อนครับโอ้โหหนีไปซะแล้วไม่เป็นไร ต่อไปเอามาอยู่กรงนี้แล้วเอาละ หนีเหรอไม่เป็นไรครับเราเพิ่มความสูงของกรงนะครับไม่ให้มันกระโดดได้โอเค นะ อย่าเพิ่งเซ เฮ้ยอย่าเพิ่ง โอ้โหกรงนี้มันแคบไปนะครับสำหรับเจ้าแรดตัวใหญ่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอเค โอ้โห เอาละ ต่อไป ผมจะลองใช้ เดี๋ยวก่อนนะ ปิดกรงกันปิดกรงนี่ปิดอีกนิดนี่เอาละคราวนี้หนีไม่ได้แน่ ถ้าเผามันจะตายไหม นี่ นี่นะครับ อุ้ยโทษโทษโทษ เราจะทดสอบนะครับว่าแรดมันจะ ทนไหวไหม โอเค เอาละเริ่มร้อนครับตัวมันโอ้โหเริ่มร้อนนู่นนู่น โอ้โห เริ่มร้อนโอ้โหไฟลุกเลยครับโอ้โห ไฟลุกครับไฟลุกครับโอ้โหมันโมโหด้วยดูสิ ดูสิมันโมโห โอ้โห ดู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  ดูสิครับท่านผู้ชมโอ้โหตายเลย เห็นไหมท่านผู้ชม แรดตายเลยครับ ดูสิว่าจะมีเนื้อไหม โอ้โหได้เนื้อด้วยอ่ะ โอ้โห สุดยอดครับ เอาละต่อไป เราจะมาทดสอบอย่างอื่นบ้าง โอเคนะเอาละ ผมจะทดสอบไฟเย็นนะครับที่ผมสร้างขึ้นมาเอง นะมันคืออะไรครับไฟเย็นนี่ นี่ไงครับ ดูมันลุกสก่อนครับท่านผู้ชมนี่ โอ้โห <laughs> จะรอดไหมครับไฟเย็นครับ โอ้โหดูนะครับท่านผู้ชม นู่น ว้าว โอ้สนใจสั่งซื้อได้นะครับไฟนี้ <laughs> ดูครับท่านผู้ชมครับ ดูครับ จะหาว่าผมโกหก ไฟเย็นที่ผมทำขึ้นมา โอ้โห เอาเฮ้ยหลบหน่อยสิจะวางไฟวางไม่ได้เลยมันอยู่กันหนาแน่นมากเลยเห็นไหมครับ ไม่เป็นอะไรเลยครับวัวกระทิง ไม่เป็นอะไรเลยเห็นไหมครับตอนนี้ถอยไปถอยไปก่อน เอาถอยถอยหน่อยถอยหน่อย หลบหน่อยสิ โหขนาดวัวยังไม่กลัวเลยนะครับ ไฟเย็นครับดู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  โอ้โห วางตรงไหนต่อ นี่ โอ้โห โอ้โห เห็นไหมครับ ไฟเย็นโอ้ถ้าชอบก็ขอกดไลค์หน่อยนะครับ <laughs> กด Subscribe ด้วยถ้าใครชอบนะโอ้โห ไม่เป็นอะไรเลยเห็นไหมครับสัตว์สองตัวนี้อยู่ได้อย่างสบายโอ้ เป็นไงบ้างโอ้ ดูดูดูไฟเย็น อ้าวโอ้โหไม่เป็นอะไรเลยอะดูสิ โอ้โหอยู่อย่างสบายเลยอะ โอ้โหท่านผู้ชมครับ ดูนะครับ โอ้โห เห็นยังเห็นยังเห็นยัง อันนี้เพิ่งเป็นนวัตกรรมใหม่ที่ผมสร้างขึ้นมาเองนะครับโอ้ไฟเอ้ยถอยไปมาไม่เกี่ยว ออกไปเลยออกไปเลย ครับนวัตกรรมใหม่นะครับโอ้โหดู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  โอ้โห ไม่เป็นอะไรเลยนะครับ สุดยอดไหมล่ะครับ ดับก่อนดับก่อน นี่ยังอยู่ <laughs> เจ้าวัวยังอยู่เลยเห็นไหมครับโอ้โห ท่านผู้ชมครับถ้า สนใจอย่างไรก็สั่งซื้อได้นะครับไฟเย็น <laughs> เอาไว้ติดบ้านติดนาติดไร่ติดสวนติดอะไรได้หมดนะครับไม่ต้องกลัวไฟไหม้ด้วยโอ้โห เห็นไหมครับไฟเย็นไฟเย็นอยากได้ไหมนี่ไง นี่ไงเสือก็มีไฟเย็นครับสิงโตสิงโตดูสิ สิงโตเอาไฟเย็นปะ นี่นี่โอ้โห ไฟเย็นครับไฟเย็นโอ้โห เห็นไหมครับ ไฟไหม้ครับแต่ไม่เป็นอะไรครับโอ้โหท่านผู้ชมสุดยอดไหมไฟเย็น โอ้ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรครับเสนอเรื่องไฟเย็น <laughs> โอเคนะครับถ้าชอบยังไงก็ช่วยกดไลค์ด้วยนะครับก็ช่วยกดแชร์ไปด้วยนะครับ โอเค ถ้าใครยังไม่เคย Subscribe ก็ช่วยกดให้หน่อยสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ